To be number one, to be number one, to be number one, to be number one. มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา
บรรยากาศปีนี้เนี่ย สนุกสนานนะครับเพราะว่า ท่านรองผู้ว่าสุรศักดิ์ ท่านบอกว่า ทำยังไงเราถึงจะมีบูธมีชีวิต เราก็ ทำโจทย์ตัวนี้ไปเสร็จแล้วเราก็เอาดนตรีพื้นบ้าน เป็นดนตรีอีสานแคนนะครับเขาเรียกว่า วงแห่เข้าไปร่วมจอยในการนำเสนอด้วย แล้วก็ เป็นบรรยากาศที่สนุกแล้วก็ เห็นผลลัพธ์ถ้า ติดตามที่เพจ ของชมรมนะครับก็จะเห็นว่าสนุกสนานมีผู้มาร่วม จอยแล้วก็ เรียกแขกได้เยอะนะครับทำให้ บูธของชมรมวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครมีชีวิตแล้วก็น่าสนใจครับผม
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็น คนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ค่ะในส่วนของด้านบนเวทีนะคะในการแข่งขันนำเสนอผลงานทางด้านวิชาการของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคึกคักเหมือนท่านอาจารย์บุกเบิกพูดเมื่อกี้นะคะว่าค่อนข้างที่จะทำออกมามันมีชีวิตมากเพราะว่าเราได้ concept ในเรื่องของหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเพราะว่าเป็นในเรื่องของจุดเด่นของจังหวัดสมุทรสาครแถวนี้นะคะเราก็เลยได้นำเอาโจทย์ตัวนี้มาทำการ present นำเสนอในการเป็นธีมหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือแล้วก็มีการนำเสนอในท่อนแรกเนี่ยมีการนำเป็น ความสามารถของเด็กๆที่เขาเล่นดนตรีหลายๆภาคอย่างเช่นอีสานกลางนะคะมีกลองยาวมีแคนมีโหวดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเข้ามาใส่เพื่อให้มันดูมีชีวิตสีสันขึ้น แล้วก็ในด้านของการ coaching เด็กๆนะคะการเตรียมตัวที่จะขึ้น แข่งขันหรือประกวดเนี่ยเราก็มีการ ฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นนะคะด้วยเด็กๆเนี่ยเขาค่อนข้างมีความสามารถ ทุกคนเลยนะคะมีศักยภาพมากล้นเลยอะค่ะต้องใช้คำว่าล้นเลยเพราะด้วยการที่ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเนี่ยมีวิทยาลัย2แห่งไม่ว่าจะเป็นมหาชัยหรือบ้านบ่อเด็กนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในชมรม TO BE ของเราเนี่ยนะคะเขาก็จะอยู่กัน2ฝั่งแล้วเขาก็จะมีการวิดีโอคอลซึ่งความรับผิดชอบเขาค่อนข้างสูงอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทาง ชมรมของเราที่ได้เด็กๆเหล่านี้เข้ามาเป็นตัวแทนนะคะของชมรมและก็ในเรื่องของทีมงาน support นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่นายกอบท หรือต่างๆนานาเหล่านี้เขาก็จะมาเป็นทีม cheer up และ support ค่อนข้างดีมากค่ะ
ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาได้แบกความผิดหวัง เป็นแรงใจอยากเย็นแค่ไหน แค่เพียงหัวใจยังคงยืนยัน ไม่มีอะไร ไกลเกินฝัน ขอเพียงฝ่าฟัน ด้วยจิตใจ มุ่งหน้าเดินก้าวไป มีเพื่อนมากมายเป็นแรงใจให้กัน ไม่มีอะไร ไกลเกินหวัง เริ่มกันอีกครั้ง อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี สิ่งที่หวังยังเฝ้ารออยู่ คนสู้นั้นจะไปได้ถึงจุดหมาย ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่าอดทนเพื่อแทนสัญญาใจ ปฏิญญาไว้ ขอเป็นที่หนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งยา งานนั้น นะ นะนะนะ นะนะนะ อย่าหวั่นไหว ให้ได้ดังตั้งใจ เพื่อให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี ลองดูรักดูดีลองดูรักดูดี ลองดูรักดูดีลองดูรักดูดี ไม่มีอะไร ไกลเกินฝัน ขอเพียงฝ่าฟัน ด้วยจิตใจ
ภายใต้สโลแกนเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนนะครับส่วนครูที่ปรึกษาก็คือโคชชิ่งแล้วก็คอยบริการ นะครับให้ชมรมเนี่ย ได้ขับเคลื่อน จนกระทั่งว่าเข้าสู่ ระดับประเทศได้นะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจเป้าหมายก็คือยอดเพชรครับตอนที่แรก แต่เป้าหมายระยะใกล้เนี่ยก็คือเราจะต้องผ่าน ชมรมดีเด่น ในระดับประเทศให้ได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ชมรมของเราเนี่ยจะเข้มข้นเรื่องกิจกรรม3ก3ย นะครับกรรมการ แล้วก็กองทุนแล้วก็กิจกรรมนะครับ แล้วก็3ยุทธศาสตร์นะครับทีนี้ ปีนี้เราเข้มข้นมากนะครับผลงานโดดเด่นโดยเฉพาะชมรมฟุตซอล To be number one ซึ่งอยู่ภายใต้ชมรมใหญ่ของเราเนี่ยก็ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับสามารถ คว้ารางวัลทีมฟุตซอล U18 แล้วก็ในระดับของจังหวัดได้นะครับ เราคิดว่าเรา ต้อง win number one แน่นอนครับเพราะว่า ทุกอย่างเราทำได้ตามเกณฑ์ทั้งหมดแล้วก็ ที่บูธเราก็สนุกสนานที่สุดเลยนะครับ confirm ได้เลยว่าที่บูธชมรมเราที่สุดแล้วก็บนเวทีของเราก็ปังมากนะครับ
ผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วนะคะจากการที่ดูการแข่งขันประกวดในแต่ละทีมมาเนี่ยของเราค่อนข้างที่จะผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะเราก็คาดหวังว่าน่าจะ number one นะคะ
แล้วเต็มที่ครับ
ค่ะ
ไม่น่าจะผิดไปจากนี้นะครับผม
ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะ เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมี
ชมรม To Be Number One ของเราก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2561 ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านผู้อำนวยการพระพรปราโมทมีคณะครูทุกท่านร่วมเป็นคณะกรรมการ และผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน และนายสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นคณะกรรมการ
กองทุนชมรมมีการเปิดบัญชีชมรมวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร มีระเบียบในการเบิกจ่ายที่ชัดเจน และในปีที่ผ่านมาชมรมได้รับรางวัลรองชนะเลิศ จากการร่วมเชียร์งานเดินวิ่งศูนย์ผู้สูงอายุศิริราชสมุทรสาคร และได้รับรางวัลรองชนะเลิศจากการประกวด To Be Number One Teen Dancercise สมุทรสาครแชมเปี้ยน 2023 รุ่น Teenage อายุ 15-22 ปี
ชมรมของเราจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2563 เพื่อให้สมาชิกเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และยังมีกิจกรรมมากมายหลายด้านให้สมาชิกได้ร่วมทำ เช่น 1. ด้านจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ 2. ด้านส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 3. ด้านกีฬา 4. ด้านดนตรี 5. ด้านแดนซ์ไซน์ 6. ด้านฟ้อนรำ และ 7. ด้านฝึกส่งเสริมทักษะอาชีพ
มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์หลัก 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และได้รับคำชมเชยจากท่านผู้ราชการจังหวัด และวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเป็นหนึ่งใน 44 สถานศึกษา ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมสัมมนา ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
ท้ายนี้พวกเราชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครขอสัญญาว่า
จะ
มุ่งมั่น แน่วแน่ และยืนหยัด สานต่อพระปณิธาน เป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติดอย่างยั่งยืน ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ขอขอบคุณค่ะ
มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one. To be number one.
To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.